สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นำเสนอสวยๆคันนะครับ อันนี้ขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ ผมขอถ่ายวิดีโอ นะฮะอันนี้เป็นรถ ยาริสนะครับ ตัวปีโฉม 2010 2008 นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นตัวใหม่ แต่คันนี้นี่เบาะเนี่ยนะฮะเป็นลายปักผีเสื้อนะครับ สวยๆก็คือเราทำเป็นชุดสวม ผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่คือลายปักผีเสื้อนะฮะเป็นลายรุ่นใหม่นะครับ นี่ข้างหน้า แล้วก็มีส่วนของด้านหลัง นี่ผมซูมให้ดูนะครับ นี่คือส่วนของด้านหลัง แล้วก็ปูพื้นนะครับคันนี้ปูพื้น 5D 5D ตรงกลางนี่จะเป็นตัวพลาสติกนะครับกันสึกแล้วก็จะมีหมุดนะฮะทองเหลืองฝั่งโน้นนะฮะ ยึดกับกิ๊บล็อกนะครับ ใช้กันทนเลยนะครับนี่ผมถ่ายให้ดูด้านหน้า แล้วก็จะมาให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างนะฮะนี่ซ้ายฝานะครับสองข้าง นี่นะครับ สีดำแดงปักลายผีเสื้อนะครับสวยๆเลยครับ ขอขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับ ที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ